วันนี้นะผมเราจะมาออกตัวรถ 53 ของ TEENZIG นะผมนี่นะ คือช่องมันนะทุกคนนะที่ดังกว่ากูนะกูต้องขึ้นช่องให้มันนะใช่
ก็ตอนนี้ก็ไม่มีบ้านคน ไม่ <laughs> มีบ้านคนจริงเลย
ฟังเดี๋ยว
หูอื้อเลยวะ
Okay. Yeah. Okay.
나 혹시 몰라 경고하는데 잘 들어. 지금 위험해. So dangerous. 자꾸 나를 자극하지 마. 나도 날 몰라.
숨이 자꾸 멎는다. 네가 날 향해 걸어온다. 나를 보며 웃는다. 너도 내게 끌리는지 눈앞이 다 캄캄해. 네가 뚫어져라 쳐다볼 때 귓가에 가까워진 숨소리 날 미치게 만드는 너인걸. 아무도 널 못 보게.
โอเคครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะผมก็คือวันนี้นะผมเราจะมาออกตัวรถ 53 ของ TEENZIG นะผมนี่นะ คือช่องมันนะทุกคนนะที่ดังกว่ากูนะกูต้องขึ้นช่องให้มันนะใช่ปะก็นี่มันถ่ายอันนี้ให้เราอยู่ก็คือแบบจ้างคนดังมาถ่ายรูปไอ้มาถ่ายวิดีโอให้เราโดยเฉพาะนะทุกคนนะก็คือเนี่ยโคตรแอคอะทุกคนนี่ก็คือแบบว่าแบบตอนแรกก็
เฮ้ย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  อ๋อรถมารถมา
โอ้ไอ้เหี้ยตกใจหมด
<laughs>
เฮ้ยมันมืดไหมหน้าจอกูเพิ่มแสงอะไรเด้อ
ไม่
โอเคฮะ
อ่ะ ก็ตอนนี้ก็ไม่มีบ้านคน ไม่ <laughs> มีบ้านคนจริงเลย
ฟังเดี๋ยว ก็คือแบบตอนนี้มันไม่กล้าดังเท่าไหร่นะก็แบบคือจะรันสองรันแล้วก็หนีเลยนะทุกคนนะ
ใช่แล้วจ้ะ
โอเคฮะ
โคตรดัง เพลงเงียบ ไม่ฟรีทิ้งมายางหมดแล้ว อ้าว <laughs> ลืมใส่เกียร์ โอ้โค้ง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  ฟังไม่ค่อยดังเท่าไหร่ฟังมาจากทางนี้ เลยไปเลยไป ติดตัวอยู่
ยังเก้ลืมใส่เกียร์มาเมื่อกี้เนี่ย โอ้ยเฮียทุกคนครับ
แต่ก็ไม่ดังเท่าไหร่
ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะแต่ก็โคตรแรงนะทุกคนนะก็คือแบบ ไม่มีอะไรหรอกวันนี้แบบมันไอ้นี่แอคเฉยๆว่าแบบขับรถ TEENZIG มาออกตัวเล่นนะเฮียตอนแรกก็จะว่าแบบทำคอนเทนต์นะแบบจะแกล้ง TEENZIG นะทุกคนนะก็คือแบบเมื่อกี้แม่งโทรศัพท์ไม่มีเน็ตไอ้เฮียกูก็งงเหมือนกันทำไมไม่เติมนะก็คือแบบบ้านที่บ้านมันน่าจะมี Wi-Fi แหละเลยไม่เติมนะเน็ตนะทุกคนนะ
มีเหตุผลด้วย
ใช่ครับเอา
มาแล้วมาละไป
มาแล้วว่ะ
มาละไปละ
เย็ดเดี๋ยวโดนตีไฟเลี้ยวเปล่า
ว่าต้องใช่แน่แน่ ต้องใช่แน่แน่
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เว้ยตีไปเลี้ยวไปทางนู้นด้วย
ไป ใช่ไหม <laughs> ร้อนแล้วร้อนแล้วตั้งแต่ตรงนั้นแล้ว
อันนี้นั่นกี่นาที
สามไปทางนู้นอีกนะพี่ต้องออกอีกนิดนึงไปออกปีทิ้งทางนี้ครับ
เดี๋ยวไปออกทีครับตอนนี้
ไปครับไปนะ
เดี๋ยวนี้กลัวคน
ได้ ไปเดี๋ยวให้ดูอินเสิร์ตไป
Okay. Yo. Okay. 나 혹시 몰라 경고하는데 잘 들어. 지금 위험해. So dangerous. 자꾸 나를 자극하지 마. 나도 날 몰라.
숨이 자꾸 멎는다. 네가 날 향해 걸어온다. 나를 보며 웃는다. 너도 내게 끌리는지 눈앞이 다 캄캄해. 네가 뚫어져라 쳐다볼 때 귓가에 가까워진 숨소리 날 미치게 만드는 너인걸.
Oh wait.
아무도 널 못 보게 품에 감추고.
ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วนะทุกคนดูพระอาทิตย์ ตอนนี้ก็คนนะทุกคนก็แบบก็เกรงใจเขาอยู่นะแต่ก็ไม่ได้ออกตัวแล้วก็ออกพยายามออกในป่าที่ดีที่สุดแล้วผมไม่ได้ออกกลางหมู่บ้านนะทุกคน ควันก็หายแตกแล้วทุกคน ดาวอังคาร ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ พวก เอ้า นี่แหละนี่แหละมาไม่ออกเดี๋ยวกูออกเอง
โอเคฮะเดี๋ยวเรามาออกกันอีกรอบนึงนะผมดูกันว่า เราจะเจิดลงนาไหมฮะท่านผู้ชมฮะถ้าจะเจิดลงนาด้วยก็แบบ มาหาผมมาเยี่ยมผมด้วยนะคนนะ
ถ้าใส่เกียร์สองเมื่อกี้จะเจอแน่นอนครับทุกคน <laughs> สตาร์ทรถไว้ก่อน ออกมาเลยออกมาเลย ฮะ ออกมาเลยออกมาเลย ไม่ใหญ่หรอก จริงๆก็ดังไม่แรงเท่าไหร่ กู หูอื้อเลยวะ โคตรแรงอ่ะ โอ้เดี๋ยวมาเดี๋ยวกูเดี๋ยวให้โคดังออกบ้าง
บิดก็เด้งเร่งก็ลอยอะครับผมก็คือเมื่อกี้แบบ ขี่มาเมื่อกี้นี่ก็คือแบบว่าเตะคลัตช์แล้วมันเลียนิดนึงนะมันก็เลยว้าวแบบนี้นะหัวนะ ก็โอเคครับต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะทุกคนนะอยากให้เรา ลักรถไปขี่ก็บอกได้นะแต่125ถ้าให้แข่งกัน110ผมก็คงไม่ไหวนะทุกคนนะแต่ว่าตอนนี้125มันน่าจะแปลงหัวฉีดอยู่ก็โอเคครับไป แค่นี้
ไหน